ลงทุนนะคะก็คาดหวังแผนการฉีดวัคซีนและการเพิ่มเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยจะช่วยฟื้นความเชื่อมั่นนะคะจากปัจจุบันดัชนีเชื่อมั่นนักลงทุน 3 เดือนข้างหน้าลดต่ำสุดในรอบ 9 เดือนเข้าสู่ภาวะซบเซาหลังโควิดในประเทศระบาดรุนแรงขึ้นค่ะ นายไพบูลย์ นรินทรางกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยบอกว่าผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นนักลงทุนในอีก 3 เดือนข้างหน้านะคะก็คือเดือนตุลาคมอยู่ที่ระดับ 64.37 ปรับตัวลดลง 39.3% จากเกณฑ์ทรงตัวเดือนก่อนมาอยู่ในเกณฑ์ซบเซาซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 9 เดือนซึ่งค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าขณะนี้เนี่ยโควิดสายพันธุ์เดลต้าก็ระบาดรุนแรงจนต้องมีการขยายมาตรการล็อกดาวน์และเพิ่มจังหวัดคุมเข้มอีกทั้งจะทำให้การเปิดประเทศปีนี้คงเป็นไปไม่ได้ตามเป้าแน่นอนนะคะ นายไพบูลย์บอกว่าตลาดทุนอยากให้ภาครัฐขยายเวลาล็อกดาวน์แค่เพียง 14 วันหรือถึง 18 สิงหาคมนี้เท่านั้นเพราะหากการล็อกดาวน์ยืดเยื้อออกไปทั้งเดือนเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจและการลงทุนยาวนานขึ้นพร้อมกับเสนอภาครัฐเร่งดำเนิน 3 มาตรการค่ะนั่นก็คือมาตรการที่ 1 นะคะช่วยเหลือนายจ้างเพื่อดูแลลูกจ้างไม่ให้โดนไล่ออก 2 คือการเพิ่มกำลังซื้อให้ประชาชนด้วยการให้สิทธิประโยชน์กระตุ้นการใช้จ่าย 3 นะคะเตรียมมาตรการรองรับล่วงหน้าทั้งการกระตุ้นท่องเที่ยวในประเทศเพื่อทดแทนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ยังไม่กลับมาและหากสถานการณ์โควิดคลี่คลายก็ต้องเร่งลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สภาธุรกิจตลาดทุนไทยบอกว่าปัญหาเศรษฐกิจขณะนี้เนี่ยบอบช้ำมากภาครัฐจึงต้องเพิ่มเม็ดเงินกระตุ้นควบคู่กับการควบคุมการแพร่ระบาดและเร่งรัดการฉีดวัคซีนโดยมองว่าเศรษฐกิจไทยช่วงครึ่งปีหลังมีแนวโน้มติดลบค่ะทำให้ GDP ทั้งปีโตเพียง 0.6% เท่านั้นและน่าจะใช้เวลากว่า 2 ปีนะคะเศรษฐกิจไทยจึงจะกลับมาเข้มแข็งขึ้น ส่วนเป้าดัชนีหุ้นไทยสิ้นปีนี้เนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 1,600 จุดคงไม่สามารถทะลุขึ้นไปที่ระดับเป้าหมายคือ 1,650 จุดได้แล้วก็คาดว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนปีนี้เนี่ยก็จะถูกปรับลดลงเช่นกันหลังจากสถานการณ์โควิดกระทบเป็นวงกว้างและรุนแรงขึ้นค่ะ